ชีวิตยังต้องคึกคักกับการทำงานต่อไปนะโยม อย่ารู้สึกน้อยใจว่าทำไมเราจะต้องทำอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหนเราทำเพื่อใครเราทำทำไม จะต้องทำเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงผัวเลี้ยงเมียเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่มันวุ่นวายเหลือเกินชีวิตเราอย่าไปคิดแบบนั้นนะโยม ยังคึกคักสนุกกับการทำงานด้วยความรู้สึกว่าเราจะเอาจิตมาอธิษฐานการงานเราจะมีสติใส่ไปในขณะทำงานเราจะมีสติและใช้ปัญญาของเราในการทำงานในขณะที่ทำไปก็ได้บุญสมาทานศีลไปด้วยว่าวันนี้ข้าพเจ้าทำงานข้าพเจ้าจะทรงไว้ซึ่งศีลห้าข้าพเจ้าจะทรงไว้ซึ่งขันติบารมีข้าพเจ้าจะทรงไว้ซึ่งความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงานอธิษฐานการงานมีสติรู้ตัวในขณะทำงานไปคึกคักกับการทำงานให้ได้ทุกวันนะโยมคึกคักกับการทำงานสนุกกับการทำงานอย่าได้รู้สึกว่าเราจะต้องทำอย่างนี้ไปจนตายเราจะต้องทำอีกกี่ภพกี่ชาติทำไมเราจะต้องทำเพื่อเขาเขาไม่ได้ทำเพื่อเราอย่าคิดแบบนั้นเด็ดขาดขอให้มีสติอยู่กับการงานทำงานอย่างมีสติรู้ตัวไปอย่าให้ศีลบกพร่องอย่าให้ธรรมบกพร่องข้อหนึ่งข้อใดก็จับหลักไว้ให้มั่นคงสนุกสนานกับการทำงานทำงานไปอย่างมีสติรับรองได้ว่าทุกที่ทุกเวลาย่อมมีบุญกุศลเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาอย่าได้น้อยใจว่าทำไมไม่มีเวลาไปทำบุญทำทานทำกุศลอะไรกับเขาทำบุญในขณะทำงานนั่นแหละมีสติรู้ตัวไปว่าเราจะทำสิ่งนี้เพื่อใครลดความยึดมั่นถือมั่นลดความเห็นแก่ตัวลงให้ได้มากนั่นแหละได้บุญทุกที่ในขณะทำงานเอวังเจริญพร